ร้านต่อไปที่พามาชิมนะคะ ชื่อร้านสิตาราม สิตารามก็คือสีดากับพระรามนั่นแหละค่ะ เขา specialist คือมีชื่อเสียงในเรื่อง จาน่าบัตทุเร่ ก็คือแกงถั่วลูกไก่แบบแห้งนิดนึง แล้วก็กินกับแป้งทอดบาทูรานะคะ เนี่ยค่ะ เขาขายดีมาก มีทั้งนั่งกินและห่อใส่กล่อง ขายชุดละ เจ็ดสิบ รูปีนะคะ ยี่สิบแปด บาท ดูนะคะในกล่องเขาทำเป็นกล่องแบบโดยเฉพาะสำหรับใส่ของเขาเลย มีช่องใส่จานหน้านะคะ แกงถั่วหรือจะเรียกว่าผัดถั่วดี น้ำน้อยก็คงไม่ใช่แกง ผักนี้ก็เป็นผักทอดนะคะ มีพริกทอด สีแดงๆคือแครอท น่าอร่อยอะ่ะ ลูกค้าเยอะเชียว ก่อนที่จะได้กินนะคะ ต้องมาซื้อก่อน ซื้อคูปองก่อนนะคะ เป็นระบบ ซื้อคูปองเสร็จแล้วก็เอาคูปองไปแลกอาหารค่ะ คนตักก็จะรับเหรียญหรือคูปองไปนะคะ ตามราคาแล้วก็ตักอาหารให้ค่ะ ไม่มีคูปองมาให้อาหารจะไม่ออกนะคะ การทำแบบนี้ก็จะป้องกันการทุจริตได้อย่างหนึ่ง ได้ระดับหนึ่ง เพราะว่าเงินได้จ่ายไปแล้วที่เคาน์เตอร์ มันก็ตรวจสอบได้ คนตักหน้าแบบว่าซีเรียสมาก ลูกค้าเยอะ เขาจะหยิบถาดมาให้นะคะ ใส่ถั่วใส่แกงมาให้เรียบร้อย แล้วก็ผักสลัดเรียบร้อย เดินไปอีก section หนึ่งที่เป็นบาทูรา คือแป้งทอดนะคะ เขาก็จะหยิบมาให้ อย่างไวอ่ะ พ่อถามหาช้อน เขาบอกอยู่ที่โต๊ะแล้วนะคะ ให้หยิบใช้ได้เลย อันนี้เป็นที่ซีลนะคะ ไม่มีฝาปิดนะ ใช้พลาสติกซีลไปเลย บนโต๊ะจะวางผัก มีให้อีกต่างหาก อ๋อ ช้อนอยู่ตรงนี้นี่เอง ช้อนไอติม บางคนถามว่ากินโรตีต้องใช้มือเดียวเหรอ ใช้สองมือไม่ได้หรือไง ในกรณีที่มันร้อนนะคะ ก็ใช้ช่วยกันได้ เห็นไหมคะ พ่อก็ใช้สองมือ แต่ถ้ามันจิกได้มือเดียวเนี่ยก็ดี อีกมือนึงเราจะได้ว่างไงคะ เพราะเรากินข้าวด้วยมือเนี่ย ถ้ามือเลอะทั้งสองมือจะเอามือที่ไหนไปจับแก้วน้ำดื่ม หรือสมมติมีเรื่องฉุกเฉิน ต้องล้วงกระเป๋าทันทีอะไรแบบเนี้ย มันจะไม่มีมือว่างเลย แป้งทอดสองชิ้นนะคะ ถั่วถ้วยหนึ่ง แล้วก็สลัด หัวหอม เนี่ยค่ะ เจ็ดสิบรูปี ยี่สิบแปดบาท งานนี้พ่อชอบอีกแล้ว อะไรที่เกี่ยวกับถั่วลูกไก่พ่อจะชอบไปหมดเลยนะคะ อร่อยอีกแล้ว ความจริงแกงถั่วลูกไก่แม่หญิงก็ชอบนะ แต่แม่หญิงจะไม่ชอบแป้งทอด คือมันก็กินได้อยู่หรอก แต่จะหลีกเลี่ยงไม่ค่อยกินนะคะ พวกแป้งทอด กินที่ใดท้องไม่ค่อยดีทุกทีเลย อาหารไม่ย่อย ถ้าพูดถึงว่าอิ่มไหมมันก็อิ่มอยู่หรอกค่ะ มันก็ไม่เชิง เป็นอาหารรองท้องสักเท่าไหร่ ถ้าเรากิน สองสามแผ่นเนี่ย คือมันก็อิ่มแล้วอะ ไม่รองแล้วละ หลักเลยแหละ ดูความขายดีของเขานะคะ พนักงานนี่มือไม่ว่างกันเลยทีเดียว ทั้งแผนกแจกจ่ายอาหาร แผนกแพ็ค นี่ไม่ปรุงนะ เขาปรุงอยู่ด้านใน ปรุงเสร็จแล้วยกออกมาด้านนอก ข้างนอกก็มีหน้าที่แจกจ่ายไปตามระเบียบนะคะ ขายดีจริงอะไรจริง แล้วร้านเขาก็ดูดีด้วยนะคะ ทำความสะอาดดีมาก เครื่องครัวเครื่องใช้ทุกอย่างเป็นสแตนเลส คือแลดูสะอาดสวยงามใช้ได้เลยแหละ อาหารเขาก็ให้แบบไม่เขียมด้วยนะคะ คือถึงเครื่องเต็มที่ ก็สมควรที่เขาขายดีอะค่ะ พ่อบอกว่ายังไม่เหนื่อย เดี๋ยวพาไปชิมต่อ พบกันคลิปหน้าค่ะ